สวัสดีค่ะ ไมค์ทาพรชัยศรีค่ะ นักเรียนชั้นม .5/5 นะคะ ก็ตลอด1ปีที่ผ่านมาที่พวกเราอยู่ม .5 นะคะ ก็มีครูที่ปรึกษา2ท่านก็คือครูอ้อมครูสาค่ะ ก่อนที่พวกเราจะขึ้นม .6 ไปนะคะ พวกเราม .5/5 ก็มีความรู้สึกที่จะฝากให้ครูอ้อมกับครูสาค่ะ ถ้าอยากจะรู้ว่าเพื่อนๆของเรานะคะ จะฝากความรู้สึกอะไรถึงครูอ้อมกับครูสานะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ ก็ครูอ้อมนะคะครูอ้อมเป็นครูที่ ดีจริงๆแบบ ติเตือนเราเรื่องหลาย ๆ เรื่องทั้งเรื่องตุ้มหู เรื่องที่เราทำผิดกฎระเบียบโรงเรียน
เล็บเล็บเล็บ
เล็บด้วยเล็บอะไรอย่างเงี้ยก็ติก็ขอบคุณมากที่เตือนพวกเรานะคะแล้วก็
สำหรับครูอ้อมในความรู้สึกของฉันนะคะ คิดว่าครูอ้อมเป็นคนที่ดีค่ะ แล้วก็เป็นครูที่ดูแล แล้วก็เอาใจใส่นักเรียนดีมากๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่าบางทีพวกหนูอาจจะทำในสิ่งที่ไม่ดี หรือว่าทำให้ครูต้องเสียใจ หรือบางครั้งทำให้ครูต้องร้องไห้ พวกหนูก็ต้องขอโทษครูด้วยนะคะ พวกเราไม่ค่อยได้ตั้งใจหรอกค่ะที่จะทำให้ครูต้องเสียใจ แต่ถึงยังไงนะคะ พวกเราก็จะเอาคำสั่งสอนที่ครูสั่งสอนไป เป็นเรียนรู้ในชีวิตประจำวันนะคะค่ะ
อ้อมนะครับ ก็เป็นครูที่เอาใจใส่นักเรียนดีมากๆเท่าที่เคยเจอมาตั้งแต่มต้นนะครับ เป็นครูที่คอยติดตามนักเรียนตลอดคอยเป็นห่วงเป็นใยนักเรียนตลอด ไม่ว่าจะตอนที่ครูไปบ้านผมคุยกับแม่ผมก็มันสื่อได้ว่าครูเอาใจใส่นักเรียนแต่ละคนมากนะครับ ก็ปีหน้าจะขึ้นม.6 แล้วไม่รู้ว่าผมจะได้เจอครูหรือเปล่านะครับ ก็ ยังไงผม และก็เพื่อนๆห้อง5เนี่ยก็ยังรักครูเสมอนะครับ และไม่ว่ายังไง เราก็คิดถึงครูเสมอนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนู สุภาวดีไพวงศ์เลขที่21นะคะ <laughs> ก็ จาก1ปีที่ พวกหนูได้เป็นนักเรียนในสังกัดหมายถึงที่ครูมาเป็นที่ปรึกษาให้ พวกหนูก็ ดีใจแล้วก็ซาบซึ้งที่ อย่างน้อยคือ ครูหลายคนเขาบอกว่าห้องหนูเป็นห้องที่ ไม่ค่อยจะเอาไหนเท่าไหร่แต่ ก็พวกหนูก็รู้สึกได้ว่าพวกครูก็ยังมีความเอาใจใส่รักใคร่พวกหนูดีคือพวกครูก็ ดูแลพวกหนูดีทุกอย่างก็ไม่ได้บกพร่องอะไรไม่ ค่ะ ก็พวกหนูก็ดีใจมากคือ พวกหนูก็ไม่ ได้ดีเลยขนาดนั้นคือพวกหนูก็พิจารณาตัวเอง <laughs> ได้ถึงจุดนั้นค่ะพวกหนูก็อยากจะขอขอบคุณคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะคะยังไงก็ พวกหนูรั
ครูค่ะครูอ้อมนะคะ เป็นครูที่สวยมากแล้วก็ใจดีมากเลยค่ะคุณครูนะคะ สามารถควบคุมพวกเราทั้ง 50 คนได้เลยค่ะ ก็ถึงแม้คุณครูจะดุบ้าง โหดบ้างแบบว่าพวกเราบ้างนะคะ แต่มันก็เป็นความจำเป็นจริงๆที่ครูต้องว่าพวกเราเพราะว่าพวกเราอะดื้อมากค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าไม่ได้คุณครูที่ปรึกษาเป็นครูที่ปรึกษาในปีนี้ พวกเราก็คงจะไม่แบบ ไม่ถูกอะ ไม่เอา
ค่ะสำหรับครูอ้อมนะคะ ก็ รักครูอ้อมมากๆเพราะว่าครูอ้อมดูแลพวกเราตลอดเลยทั้งสองเทอมเป็นคนที่ดีมาก เวลาพวกเราทำอะไรให้ครูปวดหัวครูก็มักจะกลับไปพิจารณาตัวเองแทนที่จะมาด่าแต่ก็ไม่เคยด่าเลย ครูไม่เคยโกรธเราเลยนะคะครูก็ปลื้มใจครูมากค่ะครูเยี่ยมมาก เราจะดื้อจะซนจะ พูดเสียงดังกันยังไงแต่ครูก็ อาจจะมีแบบเคืองนิดๆแต่ครูก็ไม่เคยแบบ เตรียมทำแบบทำอารมณ์เสียใส่เราให้เราแบบน้อยใจเสียใจ ค่ะแล้วก็จะขึ้นม.6 แล้วก็จะทำตัวดีๆครูจะได้ไม่ต้อง พิจารณาตัวเอง หนูจะเป็นเด็กดีค่ะเพื่อครูครูจะได้ไม่พิจารณาตัวเอง หนูก็จะกลับไปพิจารณาตัวเองนะคะ แล้วก็
ครูอ้อมเป็นครูที่ดีครับเป็นครูสอนฟิสิกส์ ทำให้ผมเข้าใจเรื่องฟิสิกส์มากขึ้นครับ มีการ ทำโจทย์ที่ดี สอนรู้เรื่องครับ
สำหรับครูอ้อมนะคะ ก็
เฮ้ยครูสาเหรอ
อะไรเหรอ
คนก็ได้ทั้งสอง
แล้วแต่ ก็ครูอ้อมนะก็ ยังไงอะ จะพูดยังไงวะ
ก็บอกว่าเป็นครูที่น่ารักมากเป็นสอนอะไรความรู้สึกของเรา
ก็ ก็ ครูที่น่ารักมากแล้วก็ ยังไงอะ เวลาสอนก็สนุกเนี่ยมีมุกให้เราตลอดเลยอะไรอย่างงี้รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง ก็ดีแล้วก็ยังไงเกลียดฟิสิกส์ที่หนูเยอะ
ทำไมอย่างนั้นอ่ะ
ค่ะครูอ้อม ก็ เรียนครูอ้อมมาตั้งแต่ม.4 เทอม 1ครูสอนดาราศาสตร์ตอนนั้นก็จดไม่ทันเหมือนกัน <laughs> วันนี้ก็จดไม่ทันเหมือนเดิมแต่ครูก็อธิบายเข้าใจอยู่อะค่ะ ครูก็เป็นคนที่ดูแลเด็กดีมาก เข้าใจเด็กแล้วก็แบบบางครั้งครูจะแบบพอ พวกเราไม่ชอบส่งใบตอบรับอะไรอย่างนี้ครูก็จะประมาณว่า ครูจะเก็บพิจารณา พวกหนูก็ขอโทษณจุดนั้นด้วยนะคะ ตอนนั้นกำลังดื้อกำลังซน ก็ รักครูนะคะครูดีมาก บาย
ค่ะ สวัสดีค่ะเป็นมิกาปทุมทองเลขที่34นะคะครูอ้อมก็รู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็มีความสุขมากค่ะที่อยู่505แล้วก็อยู่ในความดูแลของครูอ้อมนะคะครูก็เป็นคนที่ดีมากๆ รัก เราแล้วก็บางทีอาจจะแบบมีน้อยใจแล้วก็ใช้คำแต่ว่ารู้สึกว่าหลังๆมานี่คุณครูก็เหมือนจะไม่ ไม่ยังงง อุ้ย ไม่เครียดกับพวกเรานะคะ แล้วก็รู้สึกเหมือน เอาวางใจแล้วก็แบบ รู้สึกดีกับพวกเรามากขึ้น แล้วก็ดูอาจจะ พวกเราอาจจะซนน้อยลงด้วย แล้วเพราะว่ารู้สึกถึงความเหนื่อยกับของคุณครูที่มีแต่ห้องเราก็เลยอาจจะแบบเป็นเด็กดีมากขึ้นค่ะ ก็ขอบคุณความรักที่ครูมอบให้แล้วก็การดูแลที่ดีนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ รักครูอ้อมมากๆเลยค่ะ
ค่ะสำหรับ ครูอ้อมนะคะ ก็ขอบคุณครูอ้อมมากเลยนะคะ ตลอดเวลาที่ดูแลมา แล้วก็หนูชอบมาสายในห้องเรียนนะคะ แล้วครูอ้อมก็ไม่เคยว่าเลย ก็ ครูก็สอนดีมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูสวัสดีครูอ้อมนะคะ ที่พาพรเลขที่1นะคะครูยังจำหนูได้หรือเปล่าจำได้อะแล้วเพราะว่าเวลาเรียกก็เรียกคนแรกเลย ก็ครูอ้อมก็เป็นครูที่ ใจดีแบบเวลา ก็ครูเป็นคนที่สูงมากสูงกว่าหนูครูตัวใหญ่มาก หนูก็ หนูกับเพื่อนๆก็เลยตั้งชื่อตั้งฉายาครูว่าลูกครูยักษ์ ขอโทษด้วยนะคะ ก็ ครูก็เป็นคนที่ใจดีแล้วก็ เวลา แบบตอนสอนก็จะมีดุๆแล้วแต่ตอนที่ ออกมาข้างนอกห้องหรืออะไรครูก็จะเป็นคนที่แบบพูดเล่นอะไรแล้วแต่ก็ต้องขอขอบคุณครูด้วยที่ครูชอบที่ครูช่วยทำให้หนังครั้งแรกของหนู ประสบผลสำเร็จหรือเปล่า ก็ยังจำในซิกมาได้ใช่ไหมคะ ก็ถึงแม้ว่ามันจะมีข้อเสียข้ออะไรบ้างแต่มันก็เป็นหนังเรื่องแรกของหนู ก็ขอขอบคุณคุณครูมากๆนะคะแล้วก็ สุดท้ายนี้ถึงแม้ว่าในบางครั้งเนี่ยในคาบเรียนหนูอาจจะแบบง่วงๆหรืออะไรเพราะ แล้วก็เพื่อนๆอาจจะคุยหรืออะไรเสียงดังแต่พวกเราห้อง5เนี่ยก็ ขออยากจะบอกครูไว้ว่าถึงแม้ว่าพวกเราจะ เป็นแบบนี้กันแต่พวกเราก็รักครูแล้วก็จะทำให้ครู
ครูอ้อมเป็นครูที่ ดูแลเอาใจใส่นักเรียนมาก